มาทางนี้ นี่มาพี่มาทางพี่ ย่างมาพี่ <laughs> มี สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ปลาแม่น้ำโขงนะ ปลาแม่น้ำโขงครับนี่ หนึ่งอันนี้พี่สาวเพิ่นส่งมาให้นะครับผมพี่นก <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผมเพิ่นส่งมาให้เป็นปลาแม่น้ำโขงนะพี่น้องมื้อนี้สีงามๆจักเขาฮ้องปลาหยัง แม่ผมว่าพอปลาใน ปลาเขาฮ้องหยังปลานิลทอง <laughs> มันมันบ่แม่นปลานิลนะครับมันเป็นปลาแม่น้ำโขงพี่น้องมา นึ่งสมุนไพร ต้มกะแซ่บปลาแม่น้ำโขงนะครับ แต่ว่า ผมจะกินนึ่ง มีมาแล้ว หมีไปไหนมา <laughs> คุย คุยกับไอ้หมีพี่น้อง ฮ้อนๆเลยนะนี่ครับ หากเอาออกจากซึ่ง อย่างแซ่บ พุ่น ปลาแม่น้ำโขงเนี่ยนี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลานะครับ นึ่งสมุนไพรจ้ำแจ่วมันคักอยู่เลยพี่น้อง กินง่ายๆแต่ว่ามันแซ่บแล้วบัดนี้ครับ เมนูนี่ ต้องนึ่งผักนะพี่น้องนึ่งหมักบวบ อื้อหือ จักว่าฮ้องปลาหยังครับ เวลาเขานึ่งออกมาเนื้อแดงงามๆ จนแม่ผมว่าปลาไอ้ปลานิลทอง <laughs> เพิ่นบ่เคยเห็น เนื้อแซ่บๆ เจอกินวันนี้ก็แซ่บ คันเฮาได้มาบ้านนะครับ นึ่งปลาลวกผักจ้ำแจ่ว บ่ค่อยได้กินเด้พี่น้องกับข้าวแนวนี้ คันได้กินแล้วก็ว้าว นานๆทีก็คักคือกัน นึ่งสมุนไพร ยัดไอ้สมุนไพรเข้าไปในท้องเพิ่น หอมหอม พี่สาวเพิ่นส่งมาให้บักหลายโตครับ เบิ่ง โอ้โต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 อืม โอ้ อันนี้ไข่บ่ครับ บ่แม่น <coughs> สมุนไพร กระเทียมครับ หอมๆ เลย ทุบก่อนนะครับ กระเทียม นี่ โอ้ เข้าท่า เมนูนี่อาจจะบ่ได้หรูหรา แต่ว่ามันแซ่บครับ ก็อยู่แนวกินบ้านเฮา นึ่งปลา ลวกผักจ้ำแจ่ว มีมาอีกล่ะ ยับไปก่อนหมี ให้กินก่อน หมีมาทางนี้นะ มาทางนี้ หมี มาพี้ มาทางพี้ ย่างมาพี้ <laughs> หมี มันโตใหญ่ครับ มันโตใหญ่คือหมีนี่ โตใหญ่สีดำ หมี มาพี้ เอ้า มาพี้ มาพี้ มานี่ นี่ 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 เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นบ่ มันโตใหญ่คือหมีนี่ <laughs> หมี มันมาเล่นนำผมประจำครับ ยามแลงๆ ก็มา ดึกๆ มันมาหากินข้าวไอ้หมี ไอ้มีนี่มา ไอ้แม่ครับ แม่หมายถึงว่า อ่า เพิ่นเป็นเพื่อนกันกับแม่ผมอะนะครับ แล้วเพิ่นเอามันมาเลี้ยงบ้านใกล้ๆกัน มันก็เลยย่างข้ามมา <laughs> มาเล่นนำผม เมื่อก่อนแม่ป๋าเพิ่นก็มาเล่นกับแม่บ่าวแดง เพราะว่าเพิ่นเป็นหมู่กัน ไอ้หมีมันก็ตามเพิ่นมา ทีนี้มันก็เลยลึงครับ มันเป็นตาแพงนะ มันโตคือหมีนี่ครับ มันบ่ดื้อ <laughs> ปลานี่แซ่บแซ่บครับ สมุนไพรครับ บ่มีคาว โอ้ย ครึ้ม มาบ้านยามใดครึ้มตลอดเลยครับ <laughs> ครึ้มไอ้คือจั่งฝนสิตกอยู่เลย หากะมาฮอดมื้อวานนี่ครับ มาวันแม่ มาวันแม่พี่น้อง วันแม่สิเฮ็ดคลิปแบบใดดีน้อกับแม่ เฮ็ดคลิปไอ้เซอร์ไพรส์ยามใดแม่ก็ดีใจครับ น้ำตายังออกคู่เทื่อ <laughs> สิเฮ็ดคลิปแนวใดเซอร์ไพรส์เพิ่นตลอดแหละครับพี่น้อง บ่าวแดงนะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์บางเทื่อผมก็บ่ได้ถ่ายคลิป ส่วนมากบ่ค่อยถ่ายครับ บ่อันนั้น นานๆทีถ่ายเทื่อหนึ่งครับ คันเขาฮ้องหยังเป็นคลิปเซอร์ไพรส์นะครับพี่น้อง ย้านว่านะครับพี่น้อง บางเทื่อ คือเขาฮ้องอิหยังล่ะ เฮาเฮ็ดนำพ่อนำแม่ ยามใดก็ถ่ายลงจั่งซี้ ย้านว่านะครับ ผมก็เลยเอาแต่คลิปกินส่วนมาก แต่ว่าจริงๆก็เซอร์ไพรส์เพิ่นตลอด แต่ว่านานๆทีจะได้ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายลงดูหลายก็ย้านว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายคนหลายคิด เอ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผม นึ่งปลาแม่น้ำโขง ขอบคุณพี่สาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไผมักคลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็อย่าได้มาพาน ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ